อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบรายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึงข้าว 3 ชนิดน้ำตาลสูง คนที่เป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยงนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับข้าวก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับคนไทยนะครับไม่ว่าจะมื้อไหนๆส่วนมากก็จะมีข้าวเป็นองค์ประกอบนะครับซึ่งข้าวเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเราจะย่อยกลายเป็นน้ำตาลแล้วก็ดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะครับดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องระวังเลยครับเพราะว่าถ้าทานข้าวเยอะๆนะฮะก็จะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณสูงขึ้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับหมอหมีพูดถึงข้าว 4 ชนิดนะครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเดี๋ยวคลิกลิงก์ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับแต่ก็มีหลายคนนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาว่าอ้าวแล้วมีข้าวอะไรบ้างล่ะที่น้ำตาลสูงดัชนีน้ำตาลสูงนะครับคนที่เป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยงนะครับวันนี้เลยจัดให้นะครับหมอหมีเลยจะมาบอกครับข้าว 3 ชนิดนี้ครับดัชนีน้ำตาลสูงนะครับคนเป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าไอ้ข้าว 3 ชนิดนี้มีอะไรกันบ้างครับ ข้าวชนิดที่ 1 ข้าวขาวหรือข้าวหอมมะลินะครับข้าวชนิดนี้เป็นข้าวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับสำหรับคนไทยนะฮะเป็นข้าวที่มีลักษณะเป็นสีขาวนวลนะครับเวลาหุงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมนะครับรสชาติอร่อยแล้วก็นุ่มมากๆนะครับแต่ต้องบอกว่าข้าวขาวหรือว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยครับก็จะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับข้าวกล้องนะครับข้าวขาวเนี่ยจะมีค่าดัชนีน้ำตาลมากกว่าข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือเนี่ยประมาณ 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับค่าดัชนีน้ำตาลคือค่าที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าอาหารชนิดนั้นๆเนี่ยเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะดูดซึมน้ำตาลได้เร็วขนาดไหนนะครับถ้าอาหารไหนที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงๆนะครับเวลาคนที่เป็นเบาหวานทานเข้าไปแล้วก็จะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยกระฉูดขึ้นนะครับแต่ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำนะครับก็จะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณไม่สูงนะฮะแล้วก็ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีดังนั้นจึงแนะนำว่าคนที่เป็นเบาหวานก็ควรจะหาอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆก็จะดีต่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณนะครับสำหรับข้าวหอมมะลินะครับหรือว่าข้าวขาวเนี่ยก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ค่าดัชนีน้ำตาลสูงนะครับแต่หลายคนก็ต้องบอกว่าโหบางคนไม่ชอบกินข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือนะครับอยากจะกินข้าวหอมมะลิเนี่ยนะฮะดังนั้นแนะนำว่าควรจำกัดปริมาณนั่นเองนะครับใน1มื้อเนี่ยไม่ควรทานเกิน 1-2 ทัพพีนะครับโอ้โหบางคนทานเป็นกะละมังเลยครับอย่างนี้น้ำตาลกระฉูดแน่นอนแนะนำว่าใน1มื้ออาจจะทานข้าวหอมมะลิเนี่ยประมาณ 1-2 ทัพพีถ้าไม่อิ่มก็ทานผักแทนหรือว่าทานพวกเนื้อปลานะครับหรือว่าพวกเนื้อหมูไม่ติดมันแทนก็จะช่วยให้คุณอิ่มท้องแล้วก็น้ำตาลไม่สูงครับต่อมาข้าวชนิดที่2ครับข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็เป็นข้าวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่คนไทยนิยมรับประทานกันนะครับข้าวเหนียวก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดเรียวยาวเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีลักษณะขาวขุ่นเมื่อหุงเสร็จแล้วก็จะจับตัวกันง่ายนะครับไม่ร่วนนะครับเวลาทานไปก็จะทำให้เราอิ่มท้องได้นาน แต่ข้าวเหนียวก็จะเป็นข้าวอีกชนิดหนึ่งที่มีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงนะครับ ถ้าคนที่เป็นเบาหวานทานเข้าไปมากๆแล้วเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยสูงกระฉูดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข้าวเหนียวก็จะมีทั้งข้าวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวดำนะครับ ก็คือสูงทั้ง2ตัวนะครับ แนะนำว่าให้ทานในปริมาณจำกัดหรือว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าจะทำให้ระดับน้ำตาลของคุณลดลงได้ครับต่อมาข้าวชนิดที่3ครับข้าวญี่ปุ่นนะครับข้าวญี่ปุ่นก็เป็นข้าวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ในปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะว่านำมาทำซูชิหรือว่านำมาทำเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นต่างๆนะครับโดยข้าวญี่ปุ่นนะครับจะมีลักษณะเป็นเมล็ดสั้นนะครับแล้วก็กลมนะครับขาวขุ่นนะฮะแล้วก็เวลาหุงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีความเหนียวหอมทานอร่อยนั่นเองนะครับแต่ข้าวญี่ปุ่นก็จะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานเข้าไปมากๆแล้วก็จะส่งผลทำให้น้ำตาลของคุณเนี่ยสูงนะครับทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะรับประทานข้าวญี่ปุ่นก็พยายามจำกัดปริมาณนะครับก็จะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณดีขึ้นครับและนี่คือทั้งหมดนะครับข้าว3ชนิดนะครับที่มีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงนะครับคนที่เป็นเบาหวานควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่ามีข้าวอะไรบ้างนะครับข้าวชนิดที่1คือข้าวขาวหรือว่าข้าวหอมมะลิข้าวชนิดที่2ข้าวเหนียวข้าวชนิดที่3คือข้าวญี่ปุ่นนะครับคนที่เป็นเบาหวานลองหลีกเลี่ยงดูแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ชอบทานนะครับก็ทานในปริมาณที่จำกัดนะครับก็จะส่งผลดีต่อน้ำตาลในเลือดของคุณครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับส่วนใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย